สวัสดีค่ะกระเทยมาเราจะมาสุ่มกาชา SailorChibiMoon กันนะคะเข้าไปที่หน้ารวมกิจกรรมก่อนรถเข็นกระต่ายน้อยไปค่ะเป็นการสุ่มกาชาครั้งแรกในชีวิตดิฉันที่ดิฉันเล่น ROV มา5 ปี ดิฉันไม่เคยสุ่มเลยค่ะเพราะว่าดิฉันไม่เชื่อในเรื่องของดวงของตัวเอง <laughs> เอามาค่ะ คูปองพร้อมเห็นเขาบอกว่าประมาณ 1,000 คูปองนะคะไม่รู้ว่าดิฉันจะ ได้หรือเปล่าในโควต้าเริ่มค่ะกดอันนี้ก่อนใช่ไหม อะไรอ่ะยืนยันนี้ก็ต่อยน้อย1 ครั้งยืนยัน อะไร ได้อะไรอีโมจิอีโมจิเหรอ หมุนตรงนี้เหรอยังไม่มีกระต่ายน้อยอ๋อ ยังไงอ๋อต้องหมุนตรงนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมจนกว่าจะยังไง นี่ได้อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรเนี่ย อะไรวะ ให้กระต่ายน้อยยืนยันที่ใช้กระต่ายน้อยเมื่อ ยืนยัน เฮ้ ให้กระต่ายน้อยให้ใคร ฉันได้อะไรมา อ๋อได้ตุ่มเหรอตุ่ม SailorChibiMoon ออกใช่ไหมเอาหมุนต่อเหรอ อ๋อยังไม่มีกระต่ายน้อยสุ่มกระต่ายน้อยอ๋อสุ่มกระต่ายน้อยไม่ต้องแสดงแล้วอันนี้รำคาญ ไปค่ะหมุน ติ้วกระต่ายก่อนโอ้ยพิงชูก้าคิว1 วันตั้ง1 วันเนี่ยแหม นะคะ1 วันเนี่ย3 วันอันนี้หมุนได้ยังไม่ได้ใช่ไหมเอาตอนได้กระต่ายก่อนใช่ไหมอ๋อตอนได้กระต่ายทองใช่ไหมถึงจะมาหมุนตรงนี้ได้ วิ่งเร็ว3 วันทำไมต้อง3 วันฉันไม่เข้าใจ ฮะ อีพัมอีเพลือมาก ยืนยันที่จะใช้เอาไหนดีอันนี้แล้วกันอันสุดท้าย เซเลอร์ มิจิมูน อะไรอ่ะ อีโมจิแม่ง ล้างไหมเนี่ยล้างไหมเนี่ย หมุน พิงชูก้าหมุน3 วัน ให้กระต่ายน้อยคืออะไร คุณได้รับส่วนลดการสุ่มใช้31ให้กระต่ายน้อย2 ครั้ง มันให้ก็ลดก็ลด หมุน จาก 1,200 กว่าตอนนี้เหลือ 1,100เอาไหนดี1อันแรกไปแล้วอันท้ายไปแล้วอันกลางแล้วกัน อะไรอ่ะ อย่างนะฮะ อย่างวะ คืออะไรอ่ะเดี๋ยวฉันก็ขอออกไปดูก่อนนะ อีกล่องเมื่อกี้คืออะไร ที่เพิ่งได้เร็วๆนี้เอ๊ะนี่กล่องจดหมายแน่ๆเลย ไม่มี อ่ะแล้วมันไปอยู่ไหนอะ ขีของขวัญอ่ะทำไมไม่เห็นส่งมานี่เพิ่งได้เมื่อกี้แต่วะ อ่ะไม่เป็นไรอ่ะเราไปต่อ อะไรวะ อ่ะหมุนต่อค่ะกระเทย กระดอกกระแดกกระดอกกระแดกกระดอกกระแดกกระต่ายน้อยอุ้ย เลือกเลยเหรอ เมื่อกี้เปิดอันนี้เอาอันนี้แล้วกัน ฮะ Eternal Sailor Moon คืออะไรอะ ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวฉันขอดูหน่อย มันอยู่ในจดหมายเหรอ เดี๋ยวนะ รายงานอะไรออกไปก่อนลบ ลบ ลบลบทั้งหมดเดี๋ยวของหาย ไหนไม่เห็นมีอะไรมาให้เลย ต่อค่ะอ่ะไปเรายังไม่ได้ skin หมุนต่อเขย่าติ้วอ่ะ7 วันแล้วจาก3 วันเป็น7 วันแล้วอ่ะ19คูปองอ่ะ โอ้1 วัน มีถาวรไหมคะ โอ้3 วัน หนูจะได้ถาวรกับคุณพี่ค่ะ7 วัน ขอถาวรได้ไหมคะ39นะอีหอยเริ่มแพงกันนะ อีโมจิอู้49นะต่อไปเนี่ยโอ้ตาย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 แต่เริ่มแพงแล้วมันเริ่มแพงแล้วมันเริ่มแพงแล้ว โอ้ย อ่ะต่อไปอีฟ้าเนี่ยว่า ต่อไปอีนี่ออกมันหมดแล้วแหละอูตายแล้วเลยอูตายแล้วคูปองฉัน อันไหนดีบนหรือล่าง บนหรือล่าง ฉันขอ ข้างล่างฉันเป็น bottom ค่ะ อ๋อ มันให้อวตารนะกูล้างตู้แล้วโอเค ถ้าเลือกบนก็ได้หรอมะ หรือไม่อาจจะสลับให้ฉันก็ได้ โอ๊ย ย่อยล้างตู้ค่ะกระเทยล้างตู้ไปเลยสะอาดเอี่ยมอ่องไม่ต้องกดคิดอะไรแล้วค่ะกดไปรัวๆเลยค่ะ อ่ะป่าผีบ้าแล้วให้แต่อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย1 วัน2 วันเอามาทำไม ถาวรไม่มีไง โอ้โห79เลยเหรอ เนี่ยเสียตั้ง79ได้3 วันเป็นบ้าเหรอ อ่ะ อุกิโมกะเด
クリスタルパワー。
เมคอัพ เกียรติกระทามากค่ะคุณขา จีบีโมนปริซึมประวาเมคอัพไอ สักทีโอเคค่ะต้องเล่นแล้วละไหมอย่างเงี้ยนะคะกระเทย โอเคค่ะเดี๋ยวเอาไว้เราจะเล่นกันนะคะ คลิปนี้ก็หมดไปเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวมึงนะ ฉันขอดูก่อนว่าอีชันตอนแรกอีชันมี1,200กว่า 800 ปองดิฉันเสียไปประมาณ 800 ปองนะคะคุณ ก็ได้ skin นี้มา โอเคค่ะ